สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้าพี่น้องครับ มาอยู่ที่ขบวนแห่อสมครับ ขบวนแห่อสมทุ่งเสลี่ยมครับผม ขบวนแห่อสมทุ่งเสลี่ยมครับ มีแต่คนสวยๆวันนี้อสมทุ่งเสลี่ยมครับผม สุดยอดสุดยอด อยู่ที่ขบวนแห่ครับอสมทุ่งเสลี่ยม
เขาว่าเรื่องรักพี่ยังไม่รู้พี่กลัวยอดชูจะไม่สงสาร
อสมครับอำเภอทุ่งเสลี่ยมครับเดินขบวนครับ
เพียงประวานให้ทานหัวใจ ความดีที่พี่มาทำหวังจะน้อมนำให้เจ้าภูมิใจ
แต่ละตำบลครับแต่ละหมู่บ้านครับ
รักพี่ไว้ในใจสักคน พี่เป็นอสม เฝ้ารอรัก
อสมทุ่งเสลี่ยมครับ
คนดีไม่ต้องกลัวขัดสน นั่งเอาเบากล้าเพื่อ เลี้ยงตน
ไกลแล้วครับครึ่งทางแล้ว ครึ่งทางแล้วอสมทุ่งเสลี่ยมครับอสมทุ่งเสลี่ยมครับขบวน ประจำปี 68 ครับผมอสมทุ่งเสลี่ยมครับขบวนแห่ พามาดูอสม ทุ่งเสลี่ยม เมตาตัวอันตรายมาแล้ว อันตรายมาแล้ว
ตัวอันตรายมาแล้ว
อันตรายมาแล้ว
โอ้ยวันนี้ทำไมหนีมา
<laughs> บรรยากาศครับขบวนแห่อสม เอาบทครับหมดขบวนมีสบายอยู่3 คนครับขี่รถครับผม
ไม่สบายนะ
<laughs> กีฬาสีอสมครับ5 บาท5 บาทครับน้ำแก้ว5 บาท5 บาทครับ บรรยากาศครับผมงานกีฬาสีอสมทุ่งเสลี่ยมนะครับอสมเดินขบวน ปาด สุดยอดสุดยอด <coughs> บรรยากาศครับอสมทุ่งเสลี่ยมครับ งานกีฬาสี งานกีฬาสีครับอสมทุ่งเสลี่ยม ชมขบวนแห่ มีแต่คนสวยๆงามๆครับวันนี้อสมทุ่งเสลี่ยมเรา เอายาหอมยาลมมีนะครับใครจะเป็นลม <laughs> ยาหอมยาลมยาหมองมีนะครับ สวยงามครับ ม่วนที่สุดในขบวนครับอสม บรรยากาศกับอสมทุ่งเสลี่ยม เดินไปไหนกันโรงเรียนสูง
โรงเรียนสูง
อ๋อ
โน่นน่ะไปที่ไหน
อสมทุ่งเสลี่ยมครับอสม ตอนนี้มาอยู่ที่ตำบลเขาแก้วศรีสมบูรณ์นะครับอสมทุ่งเสลี่ยม เดี๋ยวไปพาไปดูคนสวยที่สุดในงานครับมาแล้วครับ
นิดขึ้น เออน่ารัก
คนสวยที่สุดในงานมาแล้วครับผม คนสวยที่สุดในงานมาแล้วครับ <coughs> ปลอดภัยไว้ก่อนครับต้องใส่หมวกครับปลอดภัยไว้ก่อน ขบวนแห่ครับกีฬาสีอสมทุ่งเสลี่ยมครับ <coughs> บอกแล้วเมาห้ามขับ ขับแล้วก็จะ นิดนึงเหรอ บรรยากาศครับอสมครับ กีฬาสีอสม ขบวนอสม สู้ๆครับสู้ๆครับครึ่งทางแล้วครับตอนนี้
ก็นมแบบนั้นนม ใครเดินเหรอ ก็เดี๋ยวว่าไอ้บ่ะถ้าใครเดินไม่ไหวก็พิจารณาตัวเอง
ขบวนแห่ครับอสมทุ่งเสลี่ยม
กิจกรรมเขามีกิจกรรมเขาเลย
ขบวนแห่ครับอสมทุ่งเสลี่ยมครับ โอ้โหมีแต่ตัวน่ารักเลย เอ้าโยกหน่อยเร็ว ขบวนแห่ครับอสมทุ่งเสลี่ยมครับ ใกล้แล้วครับน่าจะขบวนสุดท้ายครับอสมทุ่งเสลี่ยมแล้วครับ แม่ขอสักมวนหน่อย บรรยากาศครับ ขบวนอสมทุ่งเสลี่ยมครับผม ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับคลิปนี้สวัสดีมีความสุขครับผม